ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงไก่จ้า ว้าว ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงไก่ น้ำซุปเข้มข้น อร่อย นัวมาก สุดยอดเลย ว้าว อันนี้ลูกชิ้นสุกหมดแล้วค่ะทุกคน น้ำซุปก็นัวมากนะคะ เข้มข้นมาก เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงไก่เราเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะกินกับเส้นวุ้นเส้นนะคะ ตักน้ำร้อนๆราดเลยนะคะ เตรียมตัวค่ะ มาจ้า คนละถ้วยสองถ้วยจ้า ปิดแก๊สเลย ว้าว